พวกคุณจำต้นไม้สองต้นที่อยู่หน้าบ้านได้ไหม
อือหือ
มันจะมีต้นมะม่วงกับต้นมะละกอ
อืม
คือมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าวันหนึ่งครับต้นมะละกอพอผ่านไปสักพักเนี่ยมันโตมากจนสูงเลยหลังคาบ้านปัญหาคือมันออกลูกแล้วลูกของมะละกอเวลามันออกมันออกเป็นผลเยอะๆเลยแล้วมันก็ตกลงมาใส่หลังคาแตกนี่คือปัญหาใหญ่มาก
อ่าอืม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 
ผมก็เลยโทรไปบอกเจ้าของบ้านว่ากวนไหนได้ครับพอดีต้นมะละกอครับมันสูงมากแล้วแล้วแบบมันตกใส่หลังคาบ้านนะครับผมกลัวว่าหลังคาพี่จะแตกพี่ช่วยแบบส่งคนมาตัดให้หน่อยได้ไหมครับเจ้าของบ้านก็อ๋อโอเคได้ครับได้เดี๋ยวให้ลูกน้องมาดูให้ผมไม่แน่ใจว่ากี่วันหลายวันอยู่ก็มาวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้เข้าไปนะครับเข้าไปตัดให้อ่ะผมก็โอเคเขามาตัดแล้วผ่านไปวันหนึ่งวันนั้นผมไม่ได้เข้าออฟฟิศตัดภาพกลับมาวันถัดมาที่ผมเข้าออฟฟิศต้นมะละกอยังอยู่เหมือนเดิมแต่ต้นมะม่วงหายไป
ปะโถ
บอกให้มึงตัดมะละกอไม่ใช่ตัดมะม่วงปัญหาคือไอ้ต้นมะละกอมันไม่มีปัญหาหรอกครับปัญหาคือต้นมะม่วงต้นมะม่วงอ่ะมันคือที่ที่ผมบอกว่ามันคือที่ที่มันมีที่เขาอยู่ในนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าคือเจ้าที่เลยคือเขาอยู่ที่นั่นไงแล้วคุณไปตัด
อ่าที่ที่พี่นาบอกว่ารู้สึกแปลกๆรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่แล้วคือเขาแบบเขาก็ไม่มีที่อยู่ไงคือบ้านเขาตายอ่ะแล้วคือไอ้บ้านหลังเนี้ยมันไม่มีศาลพระภูมิอ่ะเขาไม่ให้ตั้งศาลพระภูมิด้วยแล้วคือประเด็นคือเจ้าที่อ่ะเขาก็ไปอยู่ในต้นไม้ไงผมรู้สึกว่าอยู่ในต้นไม้นะไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เปล่าพอเขาตัดปุ๊บอ่ะบ้านผมประหลาดขึ้นมาทันทีเลยเหตุการณ์ประหลาดมันเริ่มแต่วันนั้นฮะ
ปะโถ คือต้นเหตุมันไม่ใช่บ้านเหรอเนี่ยมันเป็นเพราะเขาตัดผิดเหรอวะ
ใช่ ใช่
อะไรวะเนี่ย
คุณยังจำน้องผู้หญิงของบ้านพิซซ่าผมเล่าฟังได้ไหมคนนั้นนะที่เขามีแค่คนเดียวอะครับ
อ่า
คนเนี้ยบอกว่าเป็นคนที่โดนหนักที่สุดและพนักงาน จี เอ ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบ้านพี่เกเขาอยู่ชั้นสองใช่ไหมแล้ววันนั้นน้องคนเนี้ยเขาก็เดินลงมาแบบว่าเขาอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วเขาเดินลงมาปุ๊บอะต้องอธิบายก่อนว่าโฮเซนเนี่ยเขานั่งทำงานอยู่ข้างๆผมใช่ไหมครับจะเป็นโต๊ะที่ติดกันเลยแล้วผมก็นั่งทำงานอยู่ตรงนั้นน้องเขาก็เดินลงมาจากชั้นสองเขาเหมือนเขาจะเดินลงมาแล้วเรียกใครสักคนนะครับแล้วเขาก็เขาหยุดแล้วตกใจมากเขาตกใจแบบตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าเขากรี๊ดหรือเปล่าแล้วเขารีบวิ่งกลับขึ้นไปข้างบนเลยคนข้างล่างก็งงว่าอะไรวะน้องเป็นไรอะพอทุกอย่างมันสงบลงอะน้องถึงเล่าให้ฟังคือน้องคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีเซนส์อะไรเลยนะครับไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่เป็นคนที่เจอหนักที่สุดในบ้านหลังนี้น้องบอกว่า
ค่ะ โอ้ยสงสาร
วันนั้นน่ะคือวันที่เดินลงมาแล้วหนูอ่ะหนูว่าเดินลงมาจากชั้นสองแล้วหนูก็มองลงไปตรงที่โฮเซนกำลังนั่งทำอะไรที่อย่างตรงคอมแหละคือหนูอ่ะเห็นเป็นร่างของพี่ผู้หญิงเขาอ่ะลอยอยู่กลางห้องแล้วกำลังชะโงกหน้าลงไปดูว่าโฮเซนกำลังทำอะไรอยู่
โอ้ยขนลุก
แล้วเขา เขาลอยอยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็แบบเหมือนหนูตกใจอ่ะเขาก็หายไปทันทีเลยต่อหน้าต่อตาหนูอ่ะ แล้วหนูก็ทำอะไรไม่ถูกหนูกลัวมากพี่แล้วหนูก็เลยวิ่งขึ้นไปข้างบนคุณดูภาพตาครับคือเป็นร่างอ่ะที่มีใครเห็นทุกคนทำงานอยู่กลางห้องเลยนะทำงานกันปกติเลยแต่มีร่างร่างหนึ่งอ่ะอยู่กลางห้องกำลังลอยอยู่แล้วกำลังชะโงกหน้าโค้มตัวเป็นวองโฮเซนอ่ะ
โอ้ย